อะไรคือสลับ
ไม่ปกติของผม
สลับ รถพ่อสวยนะ
พี่ชายอยากนั่งไหม
กลับแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
ขอด้วยปั๊ม ยังซาอย่าพึ่ง
เอาพี่มาไปไหนอะ
เออพี่มาไปห้องน้ำดราม่าที่สุด
ชาน้องขอซ่อมได้ปะ
อะไรคือการที่เด็กนักเรียนตีหนึ่งไม่กลับบ้าน
นักเรียน
อะไรคือการที่ มนุษย์เงินเดือนอย่างพวกเราตีหนึ่งไม่กลับบ้าน
ลดเงินเดือน
เย็นอยู่เลยนะเสียดายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ่ายรูปแล้วเบอร์
ถ่ายรูปตอนนี้เลยเหรอ
พี่คชาใจดี
เชื่อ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 
เหนื่อยไหม อย่าถาม
ครับ
ทำไมพี่ Kacha ดูเหมือนไม่ง่วง
อะไรนะ
นั่นน่ะสิ
อะไรนะ เอาเหรอ
โอ้โห
พ่อสุขสันต์วันเกิดครับ ขอบคุณครับแข็งแรงแข็งแรงพ่อขอบคุณมากครับ
ชอบขอรูปนึงด้วย
พี่ชาขอคลิปให้คุณพ่อหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับลูก
ของพี่เลย
ตอนไหนอ่ะ
มองคำถามว่า
ไม่ใช่ค่ะเห็นเฟรมบอกว่าที่นี่มาที่ไปที่อาพีก่อน
พี่ก่อน
สลับแล้วสลับแล้วสลับแล้ว
โอเค
ไปแล้วนะ
จ้าบ๊ายบาย
เจอกันครับสวัสดีครับ
รักนะ